ไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะเรียนอะไรดี หรือจริงๆ แล้วคุณชอบแบบไหนกันแน่ เพื่อนๆ รอบตัวรู้ทางของตัวเองกันหมดแล้ว บางคนรู้แล้วว่าจะเรียนสายไหน บางคนก็วางแผนคณะที่อยากจะเข้าไว้ชัดเจน แต่คุณกลับยังไม่แน่ใจเลย มันเลยกลายเป็นความรู้สึกงงๆ เบลอๆ เหมือนยืนอยู่ตรงกลางทางแล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี จริง ๆ แล้วการที่วันนี้คุณยังไม่รู้ว่าจะเรียนสายไหนหรือคณะอะไร ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีทางไปนะคะ คุณยังมีสิทธิ์เลือกทางที่ใช่ที่สุดสำหรับตัวเองอยู่ต่างหากบางทีวิธีที่จะเจอทางที่ใช่ของตัวเอง อาจจะไม่ใช่การรีบหาคำตอบว่าจะเรียนอะไร ตอนที่คุณกำลังรู้สึกสับสนนะคะ แต่อยู่ที่การได้รู้ว่าคุณอยากใช้ชีวิตไปกับอะไรมากกว่า และวิธีที่จะทำให้คุณได้เห็นเส้นทางชีวิตของตัวเองชัดเจนขึ้น ให้คุณหยิบกระดาษปากกาเขียนหรือวาดชีวิตที่คุณต้องการลงไป ยังไม่ต้องรีบคิดนะคะว่ามันจะเป็นสายการเรียนอะไรหรือคณะอะไร ให้คุณลองนึกภาพว่า ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นเช้าขึ้นมาในชีวิตที่คุณรัก มันจะเป็นแบบไหน อยากใช้เวลาแต่ละวันไปกับอะไรทำงานยังไง มีเวลาให้ตัวเองกับคนที่คุณรักแค่ไหน อยู่ท่ามกลางผู้คนแบบไหน แล้ววันหยุดของคุณคุณจะทำอะไร เมื่อคุณเขียนคุณจะเห็นภาพชีวิตของตัวเองชัดขึ้น พอเมื่อหัวใจของคุณรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไร เส้นทางที่ใช่มันจะค่อยๆ เผยออกมาให้คุณเห็น คุณจะเริ่มเจอผู้คนดีๆ เจอโอกาสดีๆ หรือแม้แต่เหตุการณ์บางอย่างที่เหมือนถูกส่งมาเพื่อช่วยคุณไปในเส้นทางที่สอดคล้องกับภาพชีวิตที่คุณเห็น และถ้าวันนี้คุณอยากจะเริ่มรู้จักตัวเองให้มากขึ้น ว่าแท้จริงแล้วคุณคือใคร เร็วๆนี้โบจะมี worksheet ที่เป็นเวิร์กช็อปสนุกๆให้คุณได้เล่น จะช่วยให้คุณเห็นสิ่งที่คุณรักจุดเด่นในตัวเอง และเข้าใจว่าคุณเกิดมาพร้อมคุณค่า เพื่อทำสิ่งที่สำคัญและยิ่งใหญ่สำหรับโลกใบนี้ แล้วพบกันนะคะ เลือกชีวิตที่ใช่ร่วมสร้างโลกที่ดีไปด้วยกัน